เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเดือนแก้วกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กับเกมแมวเหมียว ซึ่งตอนนี้เราก็ให้น้องดื่มยาเป็นที่เรียบร้อย ไป เราจะพาน้องไปเที่ยวให้ครบเลย เราชอบปราสาท โหชมพูเราไม่ค่อยชอบนะคะ ใครชอบสีชมพูคอมเมนต์มาฝากด้วยนะคะ ปึ๊บ โอเคพอแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะไปตรงนี้กัน ซึ่งตอนนี้เราก็จะให้น้องร้องเพลงไป ชึบ ชึบไปทางนี้นะน้อง ทางนี้ ทางนี้ เฮ้ย ชึบ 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 แค่นี้ค่ะเห็นไหม เอ้ยแอบเห็นอะไรนิดหน่อย แต่ก็แค่กางเกงซ้อนของน้องเอง ตอนนี้ ชึบมาเลยมาเลย มาหมดเลยอะดูดิ เอาแต่ชึบ ชึบ ก็ตรงนี้ไงฉันบอกแล้ว อ๋อตรงนี้ เห็นไหมแล้วก็ถูกเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไป กินข้าว เอาไป ตรงนี้ก็ ตอนนี้เราจะให้น้องกินให้หมดเลย เดี๋ยวนี้ไป เก็บไปทั้งหมด ถ้าไม่ยอม กินเดี๋ยวพี่ไม่เลี้ยงเจ้าและเจ้าก็จะถูกทิ้งนะ อันนี้พูดจริงด้วยไม่ได้พูดปลอม ดื่มนี้ไป เย่ได้เพชรกลับมา เสียไปกันสักขนาดนั้นได้เพชรมาน้อยมากเลย รีบๆกินเข้าไป ไอ ตอนนี้เราก็จะให้น้องไปจึ๊บ กินน้ำไป ใช่ กินไปเลย เอาแบบนี้ใส่เข้าไปใส่เข้าไปยัดเข้าไป นี่ นี่เห็นไหมคะนี่เห็นไหม เราให้น้องกินเยอะ ถ้าเดี๋ยวน้องจะอ้วนไม่ได้ เราจะให้น้องแบบ อ้วนๆงับไปเข้าไปเข้าในปากไป19 18 17 16 15 15เร็ว15 14 13อันนี้คือที่ฟาร์มเลเวลของเราก็คือให้อาหารให้หมด ตอนนี้ก็ใกล้ถึง60แล้วนะคะ กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไป ให้กินเข้าไป อย่าเพิ่งกินเข้าไปก่อน กินเข้าไปแบบนั้นแหละ หมดสักที ใช่แล้วกินเลมอนไป เราจะลองทำน้ำเลมอนดูนะคะ คิดดูแล้ว ไม่ต้องมาโชว์ น้ำเลมอนดื่มเข้าไป สดใส ว้าวชิ้นนี้คือสวยแล้วเหรอนี่ ไปฉี่เลย ดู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  แล้วก็ต้องให้น้องแปรงฟัน แปรงแค่ตรงนี้มันก็สะอาดแล้วเว้ย ไม่คิดจะบ้วนปากบ้างเลยเหรอคะเนี่ย น้ำเลมอนจ้ะ แค่นี้ก็ต้องแปรงฟันละ ตลอดเลย แค่คำเดียวก็ไม่ได้นะ ไอ้สะอาดจังเนี่ย พอแล้วไปบลับ โอ้ย เอาละค่ะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแบบรวดเร็วนะคะบ๊ายบายค่ะ